Science Showtime!
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ในรายการ Science Showtime ค่ะ
Science Showtime ค่ะค่ะสำหรับนี้นะคะ ในช่วงแรกจะเป็นช่วง Ask Answer นะคะ
ค่ะ เราสองคนนะคะได้เป็นคนถามข้อคำถามทั้งสองทีมมาได้นะคะ
ค่ะ ซึ่งสองทีมนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งทีมแรกนะคะก็คือทีมเดี๋ยวทุบหลับค่ะ
ทีมที่สองนะคะ ทีมเดี๋ยวรู้เลยค่ะ เราไปชมผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมเลยไหมคะ ค่ะ นี่นะคะคือโฉมหน้าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีมที่หนึ่งชื่อว่าอะไรคะ เดี๋ยวทุบหลับค่ะทีมที่สองนะคะชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวทุบหลับค่ะ เดี๋ยวรู้เลยค่ะ ค่ะ เรามาฟังกติกากันนะคะ
ค่ะกติกานะคะมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าทีมใดนะคะ ต้องการจะตอบคำถามนะคะ ให้นำขวดที่อยู่ด้านหน้านะคะ มาเคาะกับโต๊ะค่ะ ให้เวลาในการคิด 5 วินาทีนะคะ
ค่ะ เข้าใจกติกานะคะ ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เมื่อเราเอามือไปจับน้ำแข็งแห้ง มือเราจะเกิดอะไรขึ้นคะ ข้อหนึ่งมือเราจะค่อยๆร้อนค่ะ ข้อสองมือเราจะบาดเจ็บเพราะความเย็นค่ะ ให้เวลาคิด5วินาทีนะคะ
5 4 3 2 1หมดเวลาค่ะ ค่ะทีมหนึ่งนะคะ ได้สิทธิ์ตอบก่อนค่ะ
ค่ะ ตอบว่าอะไรคะ
ข้อสองค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าในน้ำแข็งแห้งมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะทำให้มีความเย็นสูงมากกว่าน้ำแข็งปกติค่ะ
ตอบ ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะค่ะ อย่างที่เขาบอกมานะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็เพราะว่าน้ำแข็งแห้งนะคะ คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับก้อนน้ำแข็งนะคะ คือถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยไปถูกกับน้ำแข็งโดยตรงเนี่ยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ค่ะ
ค่ะมาสู่คำถามข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ขอถามว่าถ้าเกิดว่าเรานำเอาด่างทับทิม และก็น้ำตาลทรายเนี่ยมาผสมกัน จากนั้นเนี่ยเราเอาน้ำใส่ ขอถามว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นคะ ข้อ 1 เกิดประกายไฟค่ะ ข้อที่ 2 เกิดฟองและเกิดควันค่ะ ให้เวลาในการคิด 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 ตอบได้ค่ะ
ค่ะทีมที่หนึ่งฝ่ายตอบก่อนนะคะ ข้อสองค่ะ จะเกิดควันและฟองค่ะ เพราะอะไรคะถึงตอบข้อนี้คะ เพราะมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ ถูกไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
ค่ะจากน้ำพิมพ์น้ำตาล ผสมกันแล้วใส่น้ำนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแบคายความร้อนค่ะ โดยด่างทับทิมจะไปออกซิไดซ์น้ำตาลทำให้เกิดฟองฟูและควันขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นคำถามข้อที่ 3 นะคะ ข้อพิสูจน์ใดที่แสดงว่าโซเดียมคลอไรด์เป็นสารประกอบไอออนิกค่ะ ข้อ 1 โซเดียมคลอไรด์เมื่อหลอมเหลวนำไฟฟ้าได้ค่ะ ข้อ 2 เมื่อโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำแล้วดูดความร้อนค่ะ ให้เวลา 5 วินาทีนะคะ ในการตอบค่ะ ในการคิดค่ะ
5 4 3 2 1ตอบได้ค่ะ
ทีมที่ 1เป็นฝ่ายตอบไปแล้วนะคะ
ค่ะ ตอบข้ออะไรคะ
ตอบ ข้อหนึ่งค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเมื่อสารประกอบไอออนิกอะค่ะ เมื่ออยู่ในสภาวะปกติจะไม่นำไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเมื่อนำไปหลอมเหลวจะนำไฟฟ้าได้ค่ะ
ค่ะถูกต้องมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มาข้อต่อไปเลยนะคะ ถามว่าเราทราบค่ามวลของอิเล็กตรอนนะคะ ได้จากการทดลองของใครนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะรัตเทอร์ฟอร์ดค่ะ ข้อที่ 2 ทอมสัน แล้วก็มิลลิแกนนะคะ
ค่ะ ให้เวลาคิด 5 วินาทีนะคะ
5 4 3 2 1ตอบได้ค่ะ
นะทีมที่ 2เป็นฝ่ายตอบค่ะ
ข้อสี่เอ้ยข้อสองค่ะ
ค่ะ ข้อ 2 นะคะ เพราะอะไร
ทอมสันกับมิลลิแกน เพราะว่า
ค่ะ
ก็เรียนมา
อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ การทดลองของมิลลิแกนนะคะ หาประจุของอิเล็กตรอน ส่วนการทดลองของทอมสันนะคะ หาประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนได้ค่ะ เพราะฉะนั้น จึงใช้ค่าประจุอิเล็กตรอนต่อมวลหาค่ามวลได้ค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะก็เข้าสู่คำถามข้อสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ
ค่ะคำถามข้อนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับไข่นะคะ ระหว่างไข่ต้มปะทะกับไข่ดิบค่ะ ถ้าเรานำไข่ต้มไข่ดิบมาหมุนพร้อมกัน ไข่ชนิดไหนจะหมุนได้นานกว่ากันคะ 1ไข่ต้มค่ะ 2ไข่ดิบค่ะ ให้เวลาคิด 5 วินาทีนะคะ
5 4 3 2 1ตอบได้ค่ะ ค่ะทีมที่ 1ได้สิทธิ์ตอบก่อนนะคะ
ค่ะตอบเพราะอะไรคะ
ไข่ต้ม เพราะอะไรคะ เพราะว่าของแข็งนะคะ จะเคลื่อนที่ได้ดีกว่าของเหลวค่ะ ไข่ดิบซึ่งข้างในประกอบด้วยของเหลวค่ะ จะทำให้ของเหลวไปปะทะกับเปลือกไข่ค่ะทำให้การหมุนมันหมุนได้ไม่ดีเท่าไข่ต้มค่ะ ซึ่งด้านในเป็นของแข็งค่ะ
ค่ะตอบถูกต้องค่ะ แล้วก็เหตุผลดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็มาสรุปคะแนนกันเลยนะคะ
ค่ะ นะคะ ทีมที่ 1ค่ะ เดี๋ยวทุบหลับนะคะ ได้ 4 คะแนนค่ะ
ค่ะ และทีมที่ 2 นะคะ ได้ 2 คะแนนค่ะ
ค่ะ เป็นฝ่ายทีมที่หนึ่งเป็นฝ่ายชนะนะคะในวันนี้ค่ะ
Miracle Times.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีการทดลองในเรื่องของความหนาแน่นมาฝากกันนะคะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะ ให้ลองคิดตามค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ชิ้นแรกเลยนะคะ คือแผ่นพลาสติกค่ะ อันนี้นะคะก็คือน้ำปกตินะคะ เป็นน้ำเย็นค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำร้อนนะคะ แต่ใช้สีไปเพื่อให้เกิดความแตกต่างนะคะ ระหว่างน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำแผ่นพลาสติกตรงนี้นะคะ มาปิดที่ปากแก้วของน้ำร้อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำน้ำร้อนตรงนี้นะคะ มาไว้บนปากแก้วของน้ำเย็นนะคะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จะมีคำถามนะคะ ถามว่าถ้าเกิดว่าดึงแผ่นพลาสติกตรงนี้ออกนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยก็คือน้ำทั้งสองส่วนเนี่ยจะเกิดการผสมกันนะคะ แล้วน้ำด้านล่างคือน้ำเย็นนะคะทำให้แก้วด้านล่างเนี่ยเกิดการแตกร้าวได้นะคะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือ น้ำทั้งสองส่วนเนี่ยเกิดการสลับที่กันนะคะ จากตอนแรกนะคะจากน้ำร้อนจะอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ก็จะสลับเป็นอยู่ด้านล่าง จากน้ำเย็นที่อยู่ด้านล่าง ก็จะสลับขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือน้ำทั้งสองอันเนี่ย ก็ยังคงอยู่ในสภาพดังเดิมนะคะ ก็คือน้ำร้อนเนี่ยก็อยู่เหมือนเดิม น้ำเย็นก็อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ให้เวลาในการคิด 5 วินาทีนะคะ 5 4 3 2 1 หมดเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะค่อยๆดึงแผ่นพลาสติกนี้ออกนะคะ นี่นะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็คือตอบข้อที่3นะคะ จะเห็นได้เลยว่าน้ำร้อนที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็น้ำเย็นที่อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือใช้เหตุผลเลยก็คือจะใช้เหตุผลเดียวกับน้ำกับน้ำมันนะคะ ที่น้ำมันเนี่ยมันจะลอยสู่ด้านบนใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะ อันนี้คือหลักการเดียวกันใช้เรื่องของความหนาแน่นค่ะ ก็คือน้ำร้อนเนี่ยจะมีความหนาแน่นที่ต่ำกว่าน้ำเย็นนะคะ น้ำร้อนก็เลยลอยอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ก็ ใช้ หลักการในเรื่องของความหนาแน่นนะคะ ความพิเศษของน้ำเลยนะคะ ก็คือน้ำเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นที่อุณหภูมิสูงสุดเลยนะคะ ที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีอุณหภูมิที่ สูงกว่า 4 องศาเซลเซียสเนี่ย ความหนาแน่นของมันก็จะลดลง ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของมันเนี่ยต่ำกว่า 4 องศาเซลเซียสเนี่ย ความหนาแน่นของมันก็จะลดน้อยลงเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาสู่การทดลองข้อที่ 2 นะคะ ก็คืออุปกรณ์ ก็จะมีน้ำเปล่าปกติเลยนะคะ อุณหภูมิห้องเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ จะมีคำถามให้ลองคิดตามนะคะ ก็คือเราจะมีวิธีใดที่จะทำให้จากตรงนี้ก็คือถ้วยของน้ำมัน ตรงนี้คือถ้วยของน้ำใช่ไหมคะ ให้มันสลับที่กัน ก็คือจากน้ำมันเป็นน้ำ จากน้ำเป็นน้ำมัน มีวิธียังไงคะ เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์ให้ท่านเลือกนะคะ มีอยู่2อย่างนะคะ ก็คือ 1 ใช้แผ่นพลาสติกเป็นตัวช่วย 2 ก็คือ ใช้กระดาษแล้วก็เทียนนะคะ จะใช้อะไรให้เลือกเอาเองนะคะ ให้เวลาในการคิดนะคะ ว่าจะมีวิธีการทำยังไง ที่จะใช้อุปกรณ์ใน2ชุดนี้นะคะ ในการที่ทำให้น้ำและน้ำมันเนี่ยเกิดการสลับกันได้นะคะ ให้เวลาคิดนะคะ 5 วินาทีเช่นเดิมนะคะ 5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วนะคะ มาดู เดี๋ยวจะลองเลือกอันแรกก่อนเลยไม่เอาดีกว่า เลือกอันนี้ก่อนดีกว่านะคะ กระดาษและเทียนทำไง ดีคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะรู้เลยว่าเทียนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาถูกับกระดาษเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ทะลุกระดาษใช่ไหมคะ เราก็ถูกระดาษนะคะนำเทียนมาถูกระดาษ ให้เต็มแผ่นเลยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะม้วนกระดาษเป็นรูปกรวยค่ะ แล้วเราก็จะทำการเคลื่อนย้ายนะคะ จาก น้ำ มาใส่แก้วนี้นะคะ เพราะว่าเราทาด้วยไขของเทียนแล้วเนี่ยจะทำให้กระดาษมันไม่ทะลุนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ จะใช้น้ำมันเทมาสู่แก้วนี้ นะคะ แล้วก็จะเอาน้ำมาสู่แก้วนี้ ค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะคะ ในการที่จะสับแก้วน้ำนะคะ นี่นะคะ และอันต่อไปเลย ค่ะ มาสู่ขั้นวิธีการทำที่2กันเลยนะคะ ก็คือเป็นการสลับน้ำเช่นเดิมนะคะ จากน้ำเป็นน้ำมัน จากน้ำมันเป็นน้ำนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็น ใช้ แผ่นพลาสติกแทนนะคะ คือคราวแรกเนี่ยที่เราใช้กระดาษกับเทียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาใช้แผ่นพลาสติกมั่งจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เราจะนำแผ่นพลาสติกตรงนี้นะคะ มาไว้ตรงปากขวด ของน้ำนะคะ จากนั้น ก็คือเหมือนเดิมเลย เราจะคว่ำไว้ตรงปากแก้วนะคะ ของน้ำมัน เสร็จแล้วนะคะ ทำไงดีนะให้มันสลับกัน เราจะค่อยๆเลื่อนแผ่นพลาสติกตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเลื่อนหมดนะคะ เลื่อนให้มันเพื่อเกิดช่องว่าง นี่นะคะก็จะเห็นว่ามันจะมีการถ่ายนะคะ จาก ชั้นแรกเลยนะคะ ก็คือตอนแรกก็คือน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง แต่ตอนนี้น้ำมันอยู่ด้านบนแล้วนะคะ ในเรื่องของความหนาแน่นนั่นเองนะคะ ก็คือน้ำมันเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำถูกไหมคะ มันก็เลยอยู่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำไงต่อเพื่อทำให้น้ำมันกลับมาสู่แก้วดังเดิม แล้วก็จะสไลด์แผ่นพลาสติกตรงนี้นะคะ ปิดรูไป อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำ ขึ้นมาค่อยๆนะคะ
เราก็ได้แล้วนะคะที่มันจะสลับนะคะ เราก็ได้วิธีการสลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จบการ ทดลองเพียงเท่านี้นะคะ
เก็บความรู้น้องการ์ตูน
สวัสดีค่ะ พบกับการ์ตูนในช่วงเก็บความรู้นะคะ วันนี้การ์ตูนมีความรู้นะคะ มาฝากคุณผู้ชมทุกคนด้วยค่ะ เรื่องปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ ก็คือปฏิกิริยานะคะ ที่โมเลกุลหรืออะตอมมีการสูญเสียอิเล็กตรอนจากวงโคจรให้กับโมเลกุลที่ทำหน้าที่รับตัวอิเล็กตรอนนะคะ โดยปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันนะคะ จะเกิดพร้อมกันค่ะ ค่ะ โดยสารนะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัวให้อิเล็กตรอนจะเรียกว่าตัว reduce ค่ะ และสารที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะคะ จะเรียกว่าตัว oxidize ค่ะ โดยปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับออกซิเจนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีการทดลองมาให้ดูด้วยค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะ จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับปฏิกิริยาออกซิเดชันค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองมีดังนี้นะคะ 1. น้ำตาลทรายค่ะ 2. น้ำค่ะ 3. โพแทสเซียมแมงกาเนสค่ะ คือด่างทับทิมนะคะ 4. ถ้วยกระเพื่อมทนความร้อนค่ะ 5. ช้อนตักสารค่ะ 6. แท่งแก้วค่ะ และ 7. ปิเปตค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ตักน้ำตาลทราย1ช้อนค่ะ ด่างทับทิมไป1ช้อนนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ ใช้แท่งแก้วคนสารคนให้สารผสมกันนะคะ หยดน้ำลงไปค่ะ รอดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะจากการทดลองนะคะ จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเมื่อเรานำโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมาผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำนะคะ จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแบบคายความร้อนขึ้นค่ะ โดยโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ จะเป็นตัวออกไซด์น้ำตาลทรายนะคะทำให้เกิดควันและก็ฟูฟองขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เก็บความรู้จาก Science Showtime ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
어디든 좋아. 우리 오늘 밤 떠나볼래? 떠나볼래?
하늘은 파랗고 별은 가득한 그런 곳에 그런 곳에 yeah.
조금만 더 달려 거의 온 것 같아.
겁먹지는 말고 여기 내가 있어.
Yo, 힘껏 달려 멈추지 마. 내 손을 잡고 이제 천천히 눈 떠봐. 너무 놀라지 마.
날 따라 뛰어봐. 난 처음부터 hello hello oh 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 oh. 이대로 너와 나 난 이 손을 놓지 말아요 oh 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 oh. 호기심 가득한 너에게 주는 내 많은 걸 보여주고.